ไม่มีคลิปสวยๆ มีแต่ภาพน่าสนใจ มีแต่ภาพเก๋ๆ เราวันนี้จะมาทำให้ภาพนั้นมีชีวิตขึ้น ถ้าใครที่ยังไม่เคยทำนะครับ ก็ให้กดติดตามและรอได้เลย เดี๋ยวจะมาสอนกันนะครับสำหรับทำภาพเคลื่อนไหว 3D
สำหรับการทำภาพเคลื่อนไหว 3D นะครับ ก็เข้าไปที่แอป CapCut นะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็เลือกภาพที่ เราจะทำนะครับ เลือกมา อันนี้ในกรณีนี้ผมก็จะเลือกประมาณ 6-7 ภาพนะครับ ก็แล้วแต่ เราชอบเลย หลังจากได้ภาพมาแล้วนะครับ ก็จะเป็น ช่องไทม์ไลน์แบบนี้นะครับ ก็ให้เรา เลื่อนไทม์ไลน์ ให้มันแคบลงสักเล็กน้อยนะครับ อันนี้ผมจะเลื่อนไปที่ 2.0 นะครับ เพราะว่าทำไมต้องเลื่อนก็เพราะว่า ตัว เอฟเฟกต์ตัวนี้คือมันจะมีหน่วงเวลาที่สั้นๆนะครับ ถ้าสมมติว่าถ้ามันยาวไปเนี่ยมันไม่สามารถ กดใส่เอฟเฟกต์ได้นะครับ เราใส่ไปกี่ภาพเราก็จะเลื่อนทุกภาพเลยนะครับ แล้วก็ทุกๆคลิปเนี่ยในท้ายคลิปนะครับ ก็จะมีโลโก้ของ CapCut นะครับ ซึ่งเราสามารถ ลบก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาไว้คงไว้อย่างนั้นก็ได้นะครับ อันนี้คือแล้วแต่ความชอบของเรานะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็น โลโก้ของเราก็ได้นะครับ โลโก้แบรนด์ของเราก็ได้ อันนี้คือแล้วแต่นะครับ คือหลังจากผมเลือกไทม์ไลน์ของ รูปภาพเสร็จแล้วเนี่ยให้มันมีหน่วงเวลาที่น้อยลงเนี่ยผมก็จะมา เช็ครูปของแต่ละรูปนะครับว่า รูปเนี่ยมันเต็มจอไหมนะครับ ซึ่งอันเนี้ย ผมก็จะทำสัดส่วนให้มัน เท่ากับคลิป Reel นะครับ ให้มันภาพทุกภาพเนี่ยมันเต็มหน้าจอเลย นะครับ เราก็สามารถคลิกที่รูปนะครับ แล้วก็ใช้นิ้ว 2 นิ้วเนี่ย ขยายได้เลย แล้วคราวนี้ผมก็จะมา เช็ครูปอีกทีนะครับว่าผมอยากใช้รูปไหน เรียงก่อนเรียงหลังนะครับ ก็คือ โดยการคลิกที่รูปนะครับ สัมผัสที่รูปกดค้างไว้เลยนะครับ แล้วมันก็จะสามารถเลื่อนได้ โอเค ต่อมานะครับ เราก็จะมาใส่เอฟเฟกต์ที่รูปนะครับ ก็ให้เราเลือกที่รูปรูปนั้นนะครับ ให้เลือกไปที่สไตล์นะครับ แล้วก็กดการเคลื่อนไหวนะครับ เลือกซูม 3D นะครับ ก็ในนี้มันจะมีเอฟเฟกต์มากมายเลย หลังจากที่เราคลิกที่รูปแล้วเนี่ย มันก็จะรอการประมวลผลของรูป แป๊บหนึ่งนะครับ ไม่นานนะครับ เราให้เราใส่แบบนี้ทุกรูปเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ ให้สังเกตที่ด้านบนนะครับ คือสังเกตด้านบนนะครับที่ 1080p นะครับ อันนี้คือความละเอียดและความคมชัดของวิดีโอนะครับ ก็คือถ้าให้ผมแนะนำเนี่ยก็ แนะนำเป็น Full HD นะครับ ระดับ 1080p นะครับ เพื่อนๆก็จะได้ภาพที่คมชัดนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยความคมชัดเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ ตัวของภาพของเพื่อนๆด้วยว่ามีความละเอียดมากน้อยเพียงใด ส่วนการ export นะครับ ก็มันจะ export ไปที่เครื่องนะครับ ก็ให้กด มุมด้านบนเหมือนกันนะครับ ที่ข้างๆความคมชัดของวิดีโอนะครับ ก็สามารถกดเท่านั้นเองครับ เราก็จะได้ไฟล์วิดีโอสวยๆนะครับ ไว้ลงในคลิปรีวกัน ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ หาคอนเทนต์ดีๆนะครับ ภาพสวยๆอยากให้มันมีเอฟเฟกต์เคลื่อนไหวที่ดูมีมิตินะครับ ให้น่าสนใจยิ่งขึ้น ยังไงขอบคุณนะครับ